หนู น้องกิ่งสวัสดีครับคิดถึงจังเลยเมื่อไหร่จะได้เจอกันอีกน้องกิ่งคือ ช่างแต่งหน้า ทำผมของกองเองนะครับกิ่งกับฟ้า คนน่ารัก ก็เมื่อกี้ไลฟ์กับตีไม้แล้วก็ มันหลุดเพราะว่า <laughs> ไม่รู้อะไรเพราะว่าอะไรเหมือนกันอยู่ๆมันก็ดับไปเลยนะครับช่วงนี้มือถือมันแบบแปลกๆเหมือนกันไม่รู้เพราะอะไร อาจจะเพราะว่า เล่นเกมเยอะไปนิดนึงมือถือมันก็เลยรวนๆช่วงนี้ก็เลย ดับไปหมดเลย ขอวางมือถือก่อนได้ไหม เอาละไม่ต้องถือแล้วครับพูดได้เลยทีนี้ก็ไหนเอ่ย อะไรคุยกันบ้าง ช่วงนี้ก็อ้วนมากเพราะว่า กินอย่างเดียวเลยอยู่บ้านก็กินกินนอนนอน แล้วก็นิยายที่ผมจะแต่งก็ยังไม่ถึงไหนเลยครับทุกคนใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนได้อ่านดีๆแน่ๆ น้องไม้ไปไหนแล้วว่าน้องไม้กลับมาก่อน <laughs> พี่ขอโทษ ก็นะครับก็พรุ่งนี้นะครับทุกคนอย่าลืมที่จะไปดูคลิปใหม่ของรายการผู้เพื่อนตุ๊ด Channel ทางช่อง YouTube นะครับซึ่งจะมีผมไปออกอากาศนั่นเองเพราะว่าไปถ่ายมานานแล้วนะครับ กระจิงไม่บอกว่าคิดถึงเฮียฝากบอกคิดถึงคุณแม่ด้วยนะครับน้องกระจุงกระจิงบอกว่าคิดถึงมากดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง Can พี่ต๋อง say hi to Vietnam fans? Hi Vietnamese fans, thank you so much. เรื่องที่พี่จะรับเขาหาตัวพระเอกหรือนางเอกให้พี่คะน่าจะพระเอกนะครับ เหมือนจะหาพระเอกให้แต่ว่ามันก็ไม่เชิงพระเอกเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือน ก็เป็นผู้ชายสองคนปกติอะครับที่แบบอาจจะมีความสัมพันธ์อาจจะมีความรู้สึกที่ดีให้กันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือก็ไม่ได้บอกว่า ยังไงดีผมก็ไม่รู้ <laughs> คือเหมือนเขาแค่บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของผู้ชายที่มีความสัมพันธ์ มีความรู้สึกที่ดีให้กันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้แบบดีฟมากเหมือน ทำไมพี่ดูเกร็งๆตลอดเวลาอ๋อใช่ครับเพราะว่าพยายามจะหามุมที่หน้าไม่ใหญ่ เพราะว่าช่วงนี้กินเยอะมากหน้าออกบวมๆพี่ต๋องเป็นคนจังหวัดอะไรคะผมเป็นคนจังหวัดน่านครับจริงๆเป็นคนเกิดที่กรุงเทพมหานครนะครับตอนเด็กๆพ่อกับแม่อยู่กรุงเทพจนแบบเรียนแล้วก็ย้ายไปอยู่มัธยมที่จังหวัดน่านครับแล้วก็กลับมาเรียนที่นี่ สวัสดีครับคุณเซฟ FT พี่ต๋องเดี๋ยวเหอะ ก็ขออนุญาตอ่านนะครับแป๊บหนึ่ง พี่ต๋องชวนพี่มิวมาไลฟ์เลยมิวน่าจะไม่ว่างนะครับ นิยายพี่เป็นแนวไหนคะอาจจะเป็นนิยายเรื่องใหม่ที่กำลังเขียนอยู่อยากเขียนให้กับแฟนๆได้อ่านก็เลยลองเขียนเป็นนิยายวายนะครับผมแนว โรแมนติกดราม่าก็คือจะมีเรื่องของความดราม่าเข้านิดนึงแต่ก็ไม่หนักมากแต่ก็ยังเขียนได้ไม่เยอะก็เลยยังไม่อยากบอกมากว่าเป็นแบบแนวไหนอะไรยังไงอยากให้มัน เขียนได้เยอะกว่านี้อีกนิดนึงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักพักใหญ่เลยเพราะว่าผมไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเรื่องการเขียนนิยายมากเท่าไหร่ What are you talking to? I'm talking about my new novel that I'm writing by my own, and the genre of this novel is a romantic drama. ชอบความเป็นพี่ชายของพี่ต๋องมากๆค่ะก็ขอบคุณมากครับเพราะจริงๆผมก็เป็นพี่ชายอยู่แล้วมีน้องสาวหนึ่งคน โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน เริ่มไม่อีกกี่หน นะคนใจ ร้าย ปวดไปทั้งหัวใจ แทบเจียนได้ขาดเธอไม่ได้ เมื่อฉันมันลงใจ ให้เธอ พี่ต๋อง you are พี่มิว Junior in Chula. Yeah, yeah, พี่มิว graduated from เกษตรศาสตร์ University in bachelor degree and then he graduated master degree at engineering at Chulalongkorn. Yeah, but yes, I'm a junior if you are talking about my years or my age. Love you พี่ต๋อง from Philippines. Hi Philippine fans. Hi from Panama. Wow, from Panama, really?
พี่มีตุ๊กตากี่ตัว <laughs> มีตุ๊กตาเยอะมากครับ ส่วนใหญ่เป็นของที่แฟนๆให้มา ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้มานะครับ แล้วก็จริงๆผมอยากจะบอกว่า คือไม่อยากจะบอกให้เสียใจนะ แต่ว่าต้องการบอกเพราะว่าตุ๊กตาหลายตัวที่ให้มาบางทีมันเยอะมากๆ ผมก็เลยเอาไปมอบให้กับน้องๆที่เขาแบบต้องการตุ๊กตาอะไรเงี้ยครับ ก็จะเอาไว้กับผมก่อน จะเล่นก่อน จะอยู่ในห้องก่อนแบบบันเดือน2เดือนอะไรก็จะส่งให้เขาซัก แล้วก็ส่งให้กับน้องๆที่เขาแบบต้องการตุ๊กตาเหล่านั้นต่อไปครับ What is your favorite movie? Greeting from Hong Kong. My favorite movie is my top three is Sing Street, Little Miss Sunshine, and Your Name. สวัสดีครับน้องก๊กแหมเราอะ กวนมาก พี่ต๋องชอบกินผลไม้อะไรคะ พี่ชอบกินเยอะเลยครับ แก้วมังกร หลายวิธีมากเลยครับ พระเอกที่จะคู่พี่ต๋องในซีรีส์ขอเป็นไฮเตอร์ก็ได้นะครับ เหมาะสม <laughs> อันนี้ยังไม่รู้เลยครับ แล้วแต่ทางผู้ใหญ่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะวาง character อะไรยังไงด้วย แล้วก็ยังไม่ได้คุยรายละเอียดมาก แต่ลองแค่ถามเหมือนแบบโยนหินถามทางทุกคนก่อนว่าถ้าจะไปรับแล้วมันจะโอเคไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยครับ I'm from China love you เจียเจีย เจียเจียล่ะ Hi Indonesian fan Terima kasih. <laughs> International fans so sad. Look at this. I'm not understand. I'm so sorry for international fans because actually my English is not good enough for communicate with everyone around the world. But I hope you are enjoying with me and thank you so much for supporting me in every way. And hi from Peru. Hi Peru fans. แล้วก็ คงจะ คุยกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะไปแล้วนะครับทุกคนไว้คุยกันใหม่
มีแฟนใหม่ให้ ลองดิ ลองเล่นดิ ลองเล่นดู นี่เห็นว่าเล่นได้
ฮะ หืม ยังไงนะครับ จำไม่ได้เลย นี่ใครอ่ะ มีคน request มาเหรอ แต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า <laughs> ทำไงดีอ่ะ ไม่รู้ว่าใช่ไหม อืม เฮ้ ทำไม่เป็นแป๊บนึงนะกดยังไง ขอไลค์ขอไลค์อะไรยังไง เมื่อตอน เครื่องบินมันกำลัง ในใจของฉันกลัวจะตาย ขอเพียงเธอคอยจับมือฉันกุมเอาไว้ อบอุ่นใจ เอาแล้วนะครับเดี๋ยวเราคุยกันอีกสักพักหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นก็คือ เมื่อสักครู่มีคนขอไลฟ์มาแต่ว่าผมกดแบบไม่ทันแล้วก็ช่วงนี้ มือถือมันรวนว่าโหลดเกมมาเล่นเยอะแล้วมันแบบ แย่มากอะ เมื่อไหร่ iPhone 12 จะมาสักที มุมเสยเสยงี้เหรอ นี่เหรอ เสยพอไหมWelcome to Weibo Weibo เหรอผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ ทานไทยพี่ต๋องได้รับบทเป็นพี่ของพี่ทานอีกไหมคะก็ยังรับบทเป็นพี่ทอนนะครับของพี่ทานอยู่เหมือนเดิมยังไงก็ซีรีส์ซีซั่น2ก็ฝากติดตาม ตัวทานกับไทยหรือว่ามิวกับกัฟต่อไปนะครับแต่ว่าเรื่องเปิดกล้องก็ยังไม่ได้เปิดแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่ายังไงอะไรยังไงแต่ว่าคิดว่าภายในปีนี้ทุกคนคงจะได้เห็นผลงานของ TharnType The Series ซีซั่น2แน่ๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ทุกคนตั้งใจทำกันมากๆผมก็เป็นส่วนเสริมเล็กๆเหมือนเดิม ยังไงก็ฝากติดตามตัวหลักทุกคนด้วยแล้วก็จะมีน้องๆเข้ามาเสริมทัพอีกเยอะแยะมากมายไปหมดเลยครับ พี่ต๋องคิดถึงคิดถึงเหมือนกันครับ ไหนมีใครจะพูดอะไรไหม ตีนหมีอยาก ติดอยู่ที่ฉันยังไม่ทันสมัยไม่เคยเข้าใจข้าวของเครื่องใช้ ที่อยากเป็นไหม Have you already seen the script of TharnType the Series Season 2? I'm not. I'm sorry. ขอพี่หลำคืออะไรอ่ะ เหนื่อยไหมครับพี่ต๋องพูดเร็วมาก <laughs> ขอโทษทุกคนด้วยนะครับเป็นคนที่พูดเร็วแล้วก็พูดรัวมากๆแต่ว่ากำลังพยายามฝึกการพูดของตัวเองอยู่นะครับ บินมันกำลังบินขึ้นไปเธอรู้ไหม ของ ผมว่าไม่รู้จะคุยอะไรแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอีกสัก5 นาทีเรา จบไลฟ์กันไหมครับ ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะ สำเนียงพี่ต๋องมีกลิ่นอายเหนือน่ารักจังเลยครับแหมเจมแหมเจมนะครับผม เจมไอ้ทวิตพี่ชายชนาทิพย์เดี๋ยว
อะไรครับ
สวัสดีครับคุณหมอ
อะไรครับขอพี่หลามหน่อยสิครับ
พี่หลามคืออะไรวะ
ฉลามไง
อ๋อพี่หลามเหรอพี่หลามไปไหนละพี่หลามอยู่นี่
น่ารักเอาเดี๋ยวเรา ขอเลือกฟิลเตอร์ก่อนนะ
พี่หลามตัวใหญ่มาก
เฮ้ เฮ้เฮ้
พี่หลามท้อง
ฉลามน่ารัก
พี่หลามท้องเห็นปะ
อืม
ท้องเหมือนเราเลยเพราะตอนนี้เราก็กินข้าวอย่างเดียวเหมือนคนท้อง
กระตุกไหม
อันนี้เพิ่งไปออกกำลังกายมาเหรอ
หืม
เพิ่งไปออกกำลังกายมาเหรอ
คือมันร้อนอ่ะ <laughs> ก็คือชุดอยู่บ้านนั่นแหละแต่มันร้อนก็เลยใส่เสื้อกล้าม
อืม
คุณไงก็คุณมีแอร์ไงห้องเราไม่มีแอร์ห้องเรามีแอร์แต่มันเปิดไม่ได้อะคุณ
ทำไมอ่ะ
คือแอร์มันเก่ามากแล้วไม่ค่อยได้อยู่ห้องตัวเองเท่าไหร่ ก็เลยเปิดไม่ได้แล้วอะ แฮโหผมโคตรยาวเลย
กระตุกนิดนึงนะไลฟ์ไลน์ของเราอ่ะของน้องหมออ่ะ
จริงเหรอ ผมว่าเน็ตผมน่าจะแบบกากมาก เฮ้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 
จะนอนกี่โมงเนี่ย
ดึกอะจริงๆตอนที่คุณทักมาผมยังไม่นอนเลยก็นอนประมาณแบบตีสองตีสาม
ก็คือกระตุกมากจริง
จริงเหรอ คือไลฟ์กับพี่เจมส์นี่คือแบบไม่กระตุกอะไรเลยพอไลฟ์กับกงนี่คือกระตุกเลยจริงๆคือกงไลฟ์คนเดียวก็กระตุกเหมือนกันแหละ
ๆต้องถามแล้วว่าใช้เน็ตอะไรอยู่เปลี่ยน Wi-Fi ไหม
เน็ตบ้านเนี่ยคือเน็ตที่บ้านโอเคนะกงจะปิดแล้วก็กงจะมาเป็นเน็ตมือถือแล้วนะ
อ๋อ ได้
ได้ไหมได้ไหมฮัลโหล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 
หัวรีบหมดแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยกระตุกไหม
ก็พอได้อยู่
อ๋ออ๋อแล้วใส่หมวกทำไมน่ะ
ใส่มาตั้งแต่กลางวันแล้วอ่ะหัวมันเรียบแปร่หมดแล้วเนี่ย
โถคุณ
เออมียานอนหลับปะ มียานอนหลับแนะนำไหมแบบต้องกินยาอะไรให้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราออกสื่อด้วยนะ
อยาก ว่า ช่วงนี้แบบง่วงมากแบบไม่ใช่พวกนี้แบบนอนไม่หลับมากก็แบบบางทีนอนเที่ยงคืนนอนอีกทีตอนตีสองเนี่ย
ตื่นไปพักๆเนี่ยเหรอ
ก็ตื่นทั้งคืนแหละ
อ้าว มาโคราชไหมครับ มาโคราชไหมครับ
เขาห้ามออกกรุงเทพเว้ย
<laughs> โถ เสียใจจัง ฉลามพี่หยามน่ารัก ไม่มีใคร เฮ้ยอืม
ฉลาม
แล้วหลามตัวเล็กอ่ะ
ฉลามกับพี่อะไรนะ
มีหลามตัวเล็กด้วยไหม
ฉลามกับพี่อะไรน่ารักกว่ากัน
ฉลามครับ
ได้ได้จบไลฟ์เลยจบไลฟ์เลย
<laughs> โอ้นะ โอ้ นี่เรามีตัวนี้มาอวดแล้วแหละ เรามีชาบิ
หืม
นี่ ตัวนี้น่ารักไหม ชาบิ อย่าเอามาสู้นะเฮ้ยมีข่าวเราก็มี แต่มีข่าวเราอยู่ห้องอ่ะ เอาชาบิไป เฮียใช้ฟิลเตอร์อะไรเนี่ยทำไมมันขาวจังเลยฮะ อย่าให้ผมใช้ฟิลเตอร์เพราะว่าใช้ปุ๊บกระตุกปั๊บเลย
จะไปนอนแล้ว
เฮ้ย ไม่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  ไม่
ไปนุ่ง
ไม่
ไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน <laughs> เพราะว่าไม่รู้จะคุยกับหมอก๊กไปแล้วกันนะ
ไม่ ไม่ ไม่
คุณก็ไปคุยกับไอ้แฟนๆคลับบ้าง
จะไปอาบน้ำแล้วเนี่ย
เออเหมือนกันไม่ได้อาบน้ำเลย
ให้เกียรติอุณหภูมิ40องศาที่โคราชด้วยโคตรร้อนเลย คือเอือดอะเอือดมากเลย ไป บุย
บายบาย
บุยบุย
ขอบคุณน้องก๊กนะครับที่เข้ามาไลฟ์เป็นเพื่อนให้หายทุกคนหายเหงาก็อย่างที่บอกไปคือผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี ก็อาจจะต้องขออนุญาตบ๊ายบาย แล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ตอน ยังไงนะ ยังไงนะ โอเคครับทุกคนไปแล้วครับแล้วก็อาจจะ ไม่รู้จะเซฟไลฟ์ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า ตัว มือถือผมเหมือนมันแปลกๆ มีใครจะถามอะไรก่อนไปไหมครับ แล้วครับผมให้เวลาทุกคนครับผมเต็มที่เลยครับผม5 4 3 2 1 1.5 1.25 1 0 <laughs> Bye bye everyone. Good night for today and thank you very much for talking with me and hope to see you again, and don't forget to keep waiting for new video clip from Poo Pun Tut channel tomorrow. And yeah, tomorrow I have an event at 5 o'clock at the JOOX application music player นะครับพรุ่งนี้ตอน 5 โมงเย็นนะครับมีไลฟ์สดกับ JOOX นะครับผม JOOX Music เพื่อที่จะฟังเพลงกับทุกๆคนพร้อมกันใครเบื่อๆก็พรุ่งนี้ 5 โมงเย็นอย่าลืมมาเจอกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากแล้วก็บ๊ายบายครับ